สวัสดีครับ พบกับหมอกุนพรหมญาณพยากรณ์ วันนี้อาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 67 ใครที่เห็นคลิปนี้ถือว่ามีบุญสัมพันธ์กัน เรามาดูกันว่าครูบาอาจารย์จะแนะนำสื่อสารผ่านไพ่พรหมญาณนี้ว่าอย่างไร ก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นการทำนายกว้างๆ อาจจะตรงกับบางคนหรือไม่ตรง ถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ท่านใดอยากจะดูเชิงลึกแบบเจาะประเด็นส่วนตัว สามารถกดติดตามทักแชทมาได้เลยนะครับ พร้อมน้อมรับดวงชะตาครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ตั้งสมาธิ ตั้งจิต น้อมรับคำทำนายครับ ไพ่ใบแรกเทพพระอาทิตย์ ไพ่ใบที่สองกุมารทอง ไพ่ใบที่สามพระรามกับนางสีดา เริ่มการทำนายครับ ไพ่ชุดนี้จะสื่อให้เห็นว่าเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ อย่างมีสติ โดยใช้ความรู้ความสามารถของตนเอง จึงจะประสบความสำเร็จครับ เป็นคนที่มีไฟเลยแหละ กระหายความสำเร็จ ลักษณะเป็นผู้นำมีความมุ่งมั่น แต่ก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะครับ เป็นคนที่ใจร้อนมากๆเลย อยากจะทำอะไรก็ให้ได้ดั่งใจนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่มีพลังเหลือๆมากๆเลยครับ บางมุมนี่ยังเป็นคนที่เอาแต่ใจเช่นกันครับ อยากได้อะไรก็ต้องได้ นิสัยเหมือนเด็กเลยครับที่ยังไม่โต เรื่องการเงินเป็นคนที่ใช้เงินเก่ง จะหมดไปกับเรื่องที่ไร้สาระ ขนมจุกจิก ช็อปนั่นช็อปนี่เก่งครับ แต่เรื่องความรักเนี่ยเวลารักใครทุ่มเทมากๆเลย ให้หมดใจให้ทั้งใจ มีความซื่อสัตย์มั่นคงมากๆครับ แต่มีเรื่องที่น่ายินดีครับ เดี๋ยวจะเจอคู่แท้ มีคนรักที่เป็นเนื้อคู่ถูกชะตาเราเข้ามาครับ หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่แท้ คู่บุญคู่กัลยาณมิตรที่ดีครับ ที่แฮปปี้และมีความสุขมากๆด้วยครับ มีโอกาสเจอรักแท้และความรักที่จริงใจครับ ขอให้มีความสุขความสมหวังนะครับ